ไป๋จูเหวินตอนที่214ความเสียหาย พี่ใหญ่ องค์ชายชูเจินเห็นพี่ชายของมันโดนแทงต่อหน้าต่อตา แม้มันจะไม่ได้รักพี่ชายของมันมากแต่มันก็ไม่อาจรับ ออกไป ชูเจนผลักร่างของซูหลายออกจากร่างของพี่ชายมัน แม้จะหยาบคายแต่ก็ไม่มีใครคิดจะต่อว่ามันแต่อย่างไร ท่านพี่ท่านทำใจดีใจดีเอาไว้ท่านพี่ ชูเจินกัดฟันกรอดพลางพยายามกดบาดแผลขององค์ชายชูเฟิงเอาไว้ แต่น่าเสียดายแผลของมันแทงเข้ากลางหัวใจต่อให้ไป๋จูเหวินอยู่ที่นี่ก็ไม่ทราบว่าจะรักษาได้หรือไม่ ท่านพี่กินนี่ก่อน ชูเจินมีท่าทีเป็นห่วงพี่ชายของมันอย่างผิดสังเกต ไม่ทราบมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นห่วงเป็นใยพี่ชายของมันขนาดนี้ กลืนลงไปเร็วๆเข้า ชูเจินใช้มือที่สั่นเทายัดยาที่มันได้มาจากไป๋จูเหวินตอนมันลงไปรักษาคนของมันให้พี่ชายของมัน แต่ยาวิเศษไม่อาจอุดรูที่หัวใจได้ และถึงต่อให้ได้มันก็คงช้าเกินไปเพราะองค์ชายชูเฟิงเสียเลือดไปไม่น้อยแล้ว ไม่นึกว่าเจ้าจะห่วงข้าด้วย ชูเฟิงพึมพำออกมาพลางฝืนหายใจอย่างเต็มกลืน เสียงหายใจของมันราวกับคนที่เพิ่งขึ้นมาจากการดำน้ำ ไม่ว่าจะหายใจแรงเท่าไหร่ก็ไม่อาจเติมเต็มได้เช่นการหายใจปกติ พูดอะไรของท่าน หากท่านตายภาระมันจะตกเป็นของข้ากันพอดี ชูเจินว่าพลางกดแผลของชูเฟิงต่อ ความจริงแล้วการแย่งชิงบัลลังก์ของราชวงศ์ชูนั้นรุนแรงมาก ชูเฟิงใช้ทั้งอำนาจและพลังจัดการพี่น้องตนเองไปหลายคน แต่กลับเหลือชูเจินเอาไว้ทั้งที่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนั้น ไม่ใช่เพราะชูเฟิงไม่กลัวชูเจิน แต่มันในสมัยเด็กนั้นสนิทกับชูเจินที่สุด ถึงอย่างไรมันก็ฆ่าชูเจินไม่ลง ไม่นึกเลยว่าการเหลือมันเอาไว้จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เพราะหากมันตายในวันนี้คนที่จะขึ้นครองราชย์ก็ยังเหลืออยู่ แกอีนั่งสารเลว ชูเจินคำรามพลางหันไปมองอีซูหลาน นางนั้นต้องไม่อยากแต่งงานกับพี่ชายของมันอย่างแน่นอน แต่ไม่นึกว่าจะถึงขั้นลงมือสังหารพี่ชายของมันต่อหน้าประชาชนเช่นนี้ จับมันเอาไว้วันนี้จะไม่มีราชวงศ์อู่คนไหนะมีชีวิตรอดออกไปจากวังของราชวงศ์ชู ได้ยินคำสั่งของชูเจิน เหล่าองครักษ์ที่เดือดดาลกันอยู่แล้วก็ไม่รอช้าโถมเข้าเล่นงานพวกจักรพรรดิของอาณาจักรอู่ที่พลังวิญญาณอ่อนด้อยก่อน แต่ก็ไม่ใช่แค่คนของฝั่งอาณาจักรชูเท่านั้นที่พร้อมอยู่ก่อนแล้ว แม้แต่คนของอาณาจักรอู่เองยังเตรียมพร้อมรับผลที่จะตามมาเช่นกัน หยุด เสียงเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมากลายเป็นเสียงห้ามทับในทันที เพราะคนที่ตะโกนออกมาด้วยเสียงที่แทบจะหมดแรงอยู่แล้วคือชูเฟิงนั่นเอง เรื่องนี้เป็นความผิดของข้าเอง เฟิงกัดฟันพลางลุกขึ้นยืนมันยังคงมองไปทางซูหลานด้วยสายตาอ่อนโยนราวกับเรื่องที่มันถูกแทงนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลย วันนี้ หรือวันไหนๆ ชูเฟิงพูดด้วยปากที่เต็มไปด้วยเลือด ทำเอาภาพที่เห็นตรงหน้าช่างน่าหดหู่เหลือเกิน พวกเราก็จะไม่ทำสงครามกับอาณาจักรอู ชูเฟิงกัดฟันพูดพลางจ้องมองไปทางอูหมิงมันได้เห็นท่าที่ของซูหลานมานานแล้ว มันทราบดีว่าซูหลานไม่ได้รักมัน แต่ดวงตาของนางไม่เคยโกหกนางไม่มีวันทรยศอาณาจักรของตนเองอย่างการแทงชูเฟิงท่ามกลางสายตาของประชาชนอาณาจักรชูแน่ๆทำแบบนั้นมันเหมือนการประกาศสงครามกันโต้งๆแม้มันจะใกล้หมดลมหายใจแล้วมันก็ยังเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดนี้ต้องมีเบื้องหลังแน่ๆชูเจินเจ้าสัญญากับข้าปล่อยคนของอาณาจักรอูไปแล้วห้ามทำสงครามกับอาณาจักรโดยเด็ดขาดชูเฟิงว่าพลางล้มลงคุกเข่ากับพื้นทำให้ซูหลานที่ล้มอยู่ตรงหน้ามันอยู่ในระดับสายตาของชูเฟิงพอดี นี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้า ชูเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ก่อนที่ร่างของมันจะล้มลงไปนอนกับพื้น พริบตานั้นพวกมันก็ทราบทันทีว่าชูเฟิงได้หมดลมหายใจลงแล้ว องค์ชาย เหล่าองครักษ์และขุนนางต่างโถมเข้ามาหาชูเฟิงทันที ตลอดหลายปีที่ผ่านมาชูเฟิงกัดฟันโซ่กับภัยธรรมชาติของอาณาจักรเสมอามาจนอาณาจักรตั้งตัวได้ การเสียองค์ชายผู้นี้ไปนั้นสร้างความเสียหายให้กับอาณาจักรชูอย่างมาก ออกไป ชูเจนว่าพลางใช้นิ้วชี้มาทางอี้หมิงที่ยืนอยู่ด้านหลังซูหลาน ออกไปก่อนที่ข้าจะทนไม่ไหว ชูเจินตวาดเสียงแหบพร่านี้เป็นครั้งแรกที่มันโกรธจนแทบคลั่ง แต่มันไม่อาจทำอะไรได้เพราะคำขอของชูเฟิงที่ทิ้งเอาไว้ก่อนตาย หากมันไม่ขอเอาไว้เช่นนั้นเหล่าองครักษ์ยอดฝีมือแม้แต่พวกขุนนางไร้พลังวิญญาณคงช่วยกันรุมทิ้งร่างของซูหลานไปแล้วแน่ๆแล้วข้าจะหาสาเหตุของเรื่องทุกอย่าง อู่หมิงพูดพลางมองท่าทีของซูหลาน นางคงโดนอะไรบางอย่างมาแน่ๆ เพราะหากนางจะไม่เข้าพิธีนางคงบอกแต่แรกแล้ว ข้าบอกให้ออกไป ชูเจินไม่ฟังสิ่งใดทั้งสิ้นมันตวาดใส่อูหมิงพลางเรียกกระบี่ออกมาด้วยโทสะอันเดือดดาล แต่มันก็ยังสามารถรั้งมือเอาไว้ได้เพราะมันยังพยุงร่างของพี่ชายมันเอาไว้ด้วยมืออีกข้าง ฝั่งอาณาจักรอี้ไม่ทราบจะทำเช่นไรดี พวกมันได้แต่พากันออกจากวังของอาณาจักรชูท่ามกลางสายตามุ่งร้ายนับไม่ถ้วน หากไม่ได้คำขอสุดท้ายของชูเฟิงช่วยเอาไว้ ต่อให้ที่นี่มีอาวุโสเทียนหมิงและเซียนดาบอยู่ด้วย พวกมันก็คงไม่อาจหนีรอดออกมาได้ทุกชีวิตเช่นนี้ รีบเดินทางกลับเร็วเข้า องค์จักรพรรดิสั่ง พลางบอกให้ลูกน้องถอดเครื่องประดับตกแต่งรถม้าออก แล้วใช้รถม้าเปล่าหนีไปจากเมือง ซูหลาน อู่หมิงที่นั่งอยู่บนรถม้าคันเดียวกันกับซูหลานพูดด้วยความเป็นห่วง เพราะตั้งแต่แทงชูเฟิงไปนางยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยแม้แต่คำเดียว ซูหลาน อู่หมิงพยายามเรียกตัวซูหลาน แต่นางกลับไม่มีท่าที่จะตอบโต้เลย นางเอาแต่มองพื้นเบื้องหน้านาง โดยไม่เคลื่อนไหวแต่อย่างไร ปล่อยให้นางพักเถอะ พระมเหสีพูดพลางเดินเข้ามาหาอูหมิง นางเข้ามานั่งข้างๆซูหลานแทนพลางจับมือที่เต็มไปด้วยเลือดของชูเฟิงเอาไว้แน่น องค์จักรพรรดิแย่แล้วขอรับ หลังจากเดินทางมาจนถึงชายแดนด้วยความตึงเครียด อยู่ๆทหารที่ทำหน้าที่ขับรถมาก็โพล่งขึ้นมาด้วยความตกใจ มีอะไร องค์จักรพรรดิถามพลางโผล่ออกมาจากหน้าต่างรถม้า เมืองของเรา องครักษ์คนนั้นว่าพลางชี้ไปที่เบื้องหลังเขตแดนเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่ซูหลานเดินทางด้วยพรมแดงข้ามเขตไปยังเมืองของอาณาจักรชู เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าอาณาจักรทั้งสองจะกลายเป็นเมืองพี่น้องกัน แต่ยามนี้พรมสีแดงสวดสุดงดงามกลับเต็มไปด้วยดินทรายและรอยเท้าของทั้งคนและม้า พรมสีแดงที่ทอดออกมาจากในเมืองไม่เกรียมจนเหลือแต่เศษข้างนอกเท่านั้น แน่นอนว่าภายในเมืองนั้นไม่เกรียมไม่เหลือชิ้นดี ดูจากสภาพแล้วที่นี้อาจจะโดนทำลายตั้งแต่ตอนที่พวกอูหมิงเดินทางไปยังวังของอาณาจักรชูแล้วก็เป็นได้ อัญประกาศคู่จุลภาคจุดจุดอัญประกาศคู่ อี้หมิงและเหล่าพี่น้องที่อยู่ในรถม้ามองสภาพเมืองที่เหลือแต่สากอด้วยสายตาตื่นตระหนก แม้จะพยายามอ้อมไปทางอื่นแล้วแต่เมืองทั้งเมืองที่ไม่เหลือชิ้นดีนั้นไม่อาจจะเลี่ยงได้จริงๆอาจารย์นี่มันเกิดอะไรขึ้น อู่หมิงกระโดดลงจากรถม้า มันวิ่งตรงไปหาอาวุโสเทียนหมิงที่ขึ้นไปซำรอวจบนกำแพงอยู่ก่อนแล้ว เป็นพวกอาณาจักรฮัว อาวุโสเทียนหมิงตอบด้วยสีหน้าเศร้าหมอง นอกจากลักษณะการไหม้ที่เกิดจากเพลิงสีฟ้าของอาณาจักรฮัวแล้ว ตามบ้านเรือนยังมีธงของอาณาจักรฮัวบางผืนตกอยู่อีกด้วย พวกมัน หมิงกัดฟันแน่นหลังจากสายตามองไปเห็นภาพชาวเมืองของตนที่โดนเผาจนไม่เหลือชิ้นดี ไปกันเถอะที่นี่เราช่วยไม่ได้แล้ว อาวุโสเทียนหมิงว่าพลางจับบ่าของอูหมิงเอาไว้ ขอรับ อูหมิงตอบเสียงเบาพลางหลับตาลง ไม่นึกเลยว่านอกจากจะเข้าไปทำลายพิธีอภิเษกของซูหลานแล้ว พวกมันยังโจมตีอาณาจักรอูอีกต่างหาก แบบนี้มันกลายเป็นสงครามแล้วรีบกลับไปที่วังเถอะ องค์จักรพรรดิว่าพลางพาอี้หมิงกลับขึ้นรถม้า ยามนี้พวกมันต้องรีบกลับไปที่วัง เพราะหากไม่มีผู้นำละก็อาณาจักรได้ล่มสลายเป็นแน่ ข้าบอกท่านแล้วพี่ใหญ่ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ หลังจากอูหมิงกลับเข้ามาในรถม้า จื่อหลานองค์หญิงอันดับหนึ่งแห่งอาณาจักรอูก็พูดขึ้นพลางจ้องมองพี่ชายในนามของนางอย่างเอาเรื่อง นางพยายามบอกทุกคนแล้วว่าสงครามจะต้องเกิดขึ้น เจ้าถูกแล้ว อูหมิงว่าพลางเรียกกระบี่ทันสวรรค์ออกมา พร้อมปลดปล่อยพลังเซียนจนเหล่าองครักษ์สัมผัสถึงพลังของหมิงได้ทุกคนในเมื่อพวกมันต้องการสงครามนัก อูหมิงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ยามนี้รอบกายมันปรากฏประกายไฟฟ้าไหลอยู่รอบๆราวกับจะบอกว่าภายในใจของมันนั้นเดือดดาลแค่ไหน ข้าก็จะทำให้พวกมันสมหวัง อูหมิงชักกระบี่ทันสวรรค์ออกมาพลางส่องเงาตนเองในกระบี่ แววตาของมันที่ส่องกระทบกระบี่นั้นเต็มไปด้วยความแค้นและความจริงจัง หากมันอยากให้อาณาจักรอูสู้พวกมันจะได้ตามนั้นบทที่215เป็นจริง ต้านมันเอาไว้ ร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่บนกำแพงเมืองด้วยท่าที่องอาจ เรียกว่าเป็นโชคดีของเมืองมันเลยก็ว่าได้ที่เมืองติดเขตชายแดนโดนจัดการไปก่อน ทำให้เมืองของมันสามารถเริ่มรับมือได้ทัน ท่านเซียนหมัดพวกมันพายอดฝีมือมาด้วยขอรับ ชายคนหนึ่งรายงานพลางยืนตัวตรงต่อหน้าเซียนหมัดผู้อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้พอดี เข้าใจแล้วท่านจัดการที่เหลือต่อเลยข้าจะลงไปซัดปากพวกมันสักหน่อยเซียนหมัดว่าพลางกระโดดลงจากกำแพงอย่างรวดเร็วทำเอาเหล่าทหารจากอาณาจักรอื่นต่างสะดุ้งโหยง ตูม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 เปลวเพลิงสีฟ้าจำนวนหนึ่งยิงอัดร่างของเซียนหมัดทันทีที่มันกระโดดลงมาจากกำแพงเมืองแต่ดูเหมือนเพลิงสีฟ้าจากพวกระดับล่างจะไม่สามารถทำอะไรร่างของเซียนหมัดได้เลย ไอ้พวกขยะเซียนหมัดส่งเสียงคำรามจนได้ยินไปครึ่งเมืองก่อนที่มันจะง้างหมัดไปข้างหลังเพื่อต่อยออกมาเต็มแรง ตูมทหารของอาณาจักรฮัวโดนอัดเสียจนปลิวว่อนไปแถบหนึ่งกำลังของยออดีมือนั้นช่างมากมายมหาศาลจริงๆเปรี้ยงพึ่งซำแดงเดชออกไปได้แค่หมัดเดียวร่างของชายคนหนึ่งในชุดของอาณาจักรฮัวก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าเซียนหมัดมันต่อยใส่เซียนหมัดจนเกิดรอยแดงบนแขนของเซียนนมหัดที่มันใช้ป้องกันเลยทีเดียว ได้แค่นี้เหรอเซียนหมัดคำรามพลางมองนักสู้ระดับเทียนเซียนขั้นที่10ตรงหน้าแม้การฝึกสอนศิษย์ของมันจะไม่ค่อยก้าวหน้าเหมือนคนอื่นๆแต่เรื่องการต่อสู้ด้วยตัวมันเองนั้นไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ตูมหมัดลุ่นๆของเซียนหมัดราวกับดูดร่างของชายที่เข้ามาโจมตีเข้าไปหาหมัดของมันด้วยตัวเองเงาหมัดที่ต่อยออกมานั้นขยายใหญ่จนเหมือนกำลังใช้ท่อนซุงต่อยแทนหมัดเสียอีก อากกชายคนนั้นร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดพวกเทียนเซียนขั้น10ปกตินั้นไม่อาจต้านทานพวกยอดฝีมือได้จริงๆไอสัตว์ประหลาดชายอีกคนว่าพลางกระโดดเข้ามาเตะใส่ร่างของเซียนหมัดพร้อมคนระดับเทียนเซียนขั้นที่10อีกหลายคน ผลักผลักผลักตูมแม้คนเดียวจะไม่สามารถรับมือได้แต่ด้วยการช่วยเหลือกัน4คนทำให้พวกมันสามารถตรึงความสนใจจากเซียนหมัดเอาไว้ได้แต่ถึงอย่างนั้นเซียนหมัดก็ยังดูได้เปรียบอยู่อีก ปีนขึ้นไปให้ได้พวกเราจัดการยอดฝีมือเอาไว้เองคนระดับเทียนเซียนขั้นที่10คนหนึ่งของอาณาจักรฮัวว่าพลางกระแทกหมัดใส่ร่างของเซียนหมัดเข้าอย่างจังทำเอาเซียนหมัดกัดฟันกรอดแม้จะสามารถเอาชนะได้แต่นั่นก็ต้องใช้เวลามากทีเดียวซึ่งตอนนี้พวกของอาณาจักรฮัวกำลังตีฝ่าเข้าไปในเมืองแล้วน่าเสียดายจริงๆที่นอกจากมันแล้วไม่มียอดฝีมือคนอื่นเลยแม้แต่เหล่าคนระดับเทียนเซียนขั้นที่10เองยังมีน้อยมากเรียกได้ว่ากองทัพของอาณาจักรฮัวได้เปรียบกว่าเรื่องจำนวนจริงๆอากกกอยู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังมาจากอีกด้านของกองทัพศัตรูทำเอาเหล่าทหารของอาณาจักรฮัวพากันหันไปมองทันที ท่าทางจะเป็นกองทัพเล็กๆสินะเซียนดาบว่าพลางใช้ดาบในมือกวัดแกว่งไปรอบๆสร้างคลื่นดาบขนาดใหญ่กวาดเอาพวกพลทหารหายไปจำนวนมาก ใช่ไม่มีอดฝีมือของพวกอาณาจักรฮัวเลยอาวุโสเทียนหมิงพูดด้วยท่าที่จริงจังแม้จะไม่มียอดฝีมือแต่พวกมันก็คือคนที่ลงมือเผาเมืองก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนความคียศแค้นชิงชังที่แผ่ออกมานั้นทำเอาเหล่าทหารรอบๆขวัญหายไปจนหมด อะไรกันทำไมมีดหาระมาช่วยได้พวกมันน่าจะยังไม่รู้ตัวนี่นาคนระดับเทียนเซียนขั้นที่10คนหนึ่งของอาณาจักรฮัวพูดพลางมองขบวนเสด็จของจักรพรรดิด้วยจำนวนองครักษ์และเหล่ายอดฝีมือของขบวนเสด็จทำให้กองกำลังส่วนใหญ่ของอาณาจักรฮัวหายไปทันที เปรี้ยงกระบี่ของอาวุโสเทียนหมิงแทงเข้าใส่ร่างของชายคนหนึ่งที่ช่วยกันรุมเซียนหมัดเอาไว้กระบี่ของอาวุโสเทียนหมิงลากเอาร่างของมันถอยกรูดไปอีกทางนับว่าโชคดีมากที่ในมือของอาวุโสเทียนหมิงไม่ใช่กระบี่ทันสวรรค์ไม่อย่างนั้นแขนที่มันยกขึ้นมาป้องกันคงทะลุไปแล้ว ฟุบแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรต่อกระบี่ของอาวุโสเทียนหมิงก็เปลี่ยนมุมตะวัดใส่ร่างของมันจนเกิดบาดแผลสาหัสบนร่างของมัน อากกกทางด้านเซียนดาบก็เช่นกันเพียงมันโจมตีออกมาอย่างดุดันไม่กี่ครั้งคนระดับเทียนเซียนขั้นที่10ของอาณาจักรฮัวก็ล้มลงจมกองลอดในทันที ยากกกเซียนหมัดคำรามพลางต่อยหมัดใส่คนระดับเทียนเซียนขั้นที่10อีก2คนที่เหลือจนพวกมันลอยไปข้างหลัง ฉึกเห็นพวกมันโดนต่อยเสียปลิวองครักษ์ขององค์จักรพรรดิก็เข้าไปรอด้านหลังใช้อาวุธของพวกมันแทงสวนทางกับแรงหมัดทันทีทำให้ร่างของทหารชาวฮัวหมดลมหายใจแทบจะทันที จัดการพวกที่เหลือก่อนอาวุโสเทียนหมิงว่าพลางใช้กระบี่ของตนทะยานราวกับมังกรแหวกหอไว้กลางทะเลเลือดไม่ว่ามันจะไปที่ไหนต่างปรากฏเลือดสาดกระเซ็นไปทุกที่ทำเอากองทัพของอาณาจักรฮัวขวัญผวาหนีตายกันเป็นแถบ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเซียนหมัดถามพลางมองพวกอาวุโสเทียนหมิงด้วยความสงสัยอยู่ๆพวกมันก็บุกเมืองติดชายแดนหากเมืองนี้ไม่มีเซียนหมัดอยู่คงมีสภาพไม่ต่างจากเมืองก่อนหน้านี้ไปแล้ว พวกอาณาจักรฮัวประกาศสงครามกับพวกเราแล้วนับแต่นี้ไปความสงบได้จบลงแล้วอาวุโสเทียนหมิงว่าพลางเก็บกระบี่ไป จนได้สินะเซียนหมัดตอบรับพลางกัดฟันแน่นต้องนับว่าโชคดีที่เมืองนี้โดนบุกด้วยกำลังคนที่น้อยมากเหมือนพวกมันไม่คิดจะยึดเส้นทางนี้อยู่แล้วแต่ทางอื่นจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็ไม่แน่ ให้ชาวเมืองอพยพไปก่อนเถอะเมื่อกลับถึงวังหลวงแล้วเราจะส่งกำลังทหารมาคุ้มกันเมืองนี้อีกทีอูหมิงว่าพลางมองสภาพเมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้ทหารเฝ้ายามของเมืองมีจำนวนไม่มากเพราะไม่ได้เข้าสภาวะสงครามมานานหลายปีทำให้ทหารในแต่ละเมืองมีแค่เพื่อป้องกันโจรและเหล่าอสูรเท่านั้น เข้าใจแล้วเซียนหมัดว่าพลางกระโดดกลับเข้าไปในเมืองเพื่อส่งเรื่องให้เจ้าเมืองทราบขนาดของเมืองที่พวกมันอยู่ตอนนี้ก็มีขนาดพอๆกับเมืองที่พวกต้าชิงต้าเฉินเคยอาศัยอยู่เท่านั้นทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้ไม่ยากตอนนี้พวกมันต้องไปอยู่ที่เมืองข้างๆซึ่งมีกำลังป้องกันตัวพร้อมเสียก่อน ท่าทางพวกมันจะรอจังหวะนี้มานานแล้วการจัดพิธีนอกอาณาจักรนับเป็นเรื่องผิดพลาดจริงๆองค์จักรพรรดิว่าพลางถอนหายใจออกมา เสด็จพ่ออย่าได้กังวลใจพวกเรามียอดคนมากมายคอยรับใช้พวกมันไม่มีทางปล่อยให้บ้านเมืองวอดวายไปเฉยๆแน่ จื่อหลานว่าพลางคอรีพัดออกมาปิดบังหน้าตาตนเองเอาไว้ ในขณะที่ทุกคนพยายามรักษาสันติ นางเป็นคนเดียวที่คอยตรวจสอบกำลังคนและวางแผนรับมือเอาไว้ แม้จะไม่มีองค์จักรพรรดิคอยสั่งการ เหล่าแม่ทัพคงส่งกำลังคนออกรับมือปัญหาตามแผนรับมือแล้ว ตอนนี้ทหารของอาณาจักรอูคงกระจายออกไปรับมือด้านต่างๆกันหมดแล้ว พ่อเองก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น องค์จักรพรรดิว่าพลางสั่งให้ขบวนรถของตนออกเดินทางไปก่อน โดยเซียนหมัดจะอยู่คอยปกป้องคนในเมืองต่อ ตอนนี้พวกมันไม่อาจพาเหล่าชาวเมืองไปด้วยได้ เพราะยิ่งพวกมันกลับไปที่เมืองหลวงได้ไวเท่าไหร่ การเดินทัพก็จะง่ายขึ้นเท่านั้น พี่ใหญ่ ระหว่างเดินทางเข้ามาในอาณาจักรของตนเองจนใกล้จะถึงเมืองหลวงอยู่แล้วนั้น เทียนเหวินที่นั่งอยู่ติดหน้าต่างก็เรียกอูหมิงขึ้นหลังจากมันได้เห็นอะไรบางอย่าง มีอะไร อูหมิงถามพลางมองออกไปข้างนอก หลังจากพวกมันจัดการกองทัพของอาณาจักรฮัวลงไปแล้วก็แทบไม่เจอกองกำลังอื่นเลย เรียกได้ว่าไฟสงครามยังไม่ลามเข้ามาในอาณาจักรมากนัก แต่เบื้องหน้าของพวกมันกลับมีสถานที่หนึ่งที่ถูกทำลายจนย่อยยับ ทั้งที่อยู่ในเขตจอชั้นในของอาณาจักรแท้ๆ นั่นมัน อูหมิงสถานว่าพลางมองซากเมืองที่อยู่ตรงหน้า เมือง108อสูรไม่ใช่หรือไง ได้ยินเสียงของอูหมิงเหล่าคนบนรถก็พากันไปมองที่หน้าต่างทันที ไม่ว่าจะอย่างไรพวกมันก็จำไม่ผิดแน่ๆเมือง108อสูรยามนี้โดนทำลายย่อยยับไม่เหลือชิ้นดี แม้แต่วังมังกรยังถล่มลงมาเสียย่อยยับสำหรับอูหมิงที่เดินทางมาที่นี่เป็นบางครั้งนั้นสร้างความสะเทือนใจให้อย่างมากโดยเฉพาะความจริงที่ว่าเมือง108อสูรเป็นเมืองที่ไป๋จูเหวินอยู่นั่นเอง ฟุบแทบจะในทันทีร่างของอูหมิงก็ทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว กลุ่มนักล่าอสูรเป็นกลุ่มที่คอยหาสมุนไพรให้กับสมาคมแพทย์ ไม่แปลกเลยที่พวกมันจะส่งคนมาจัดการแหล่งสมุนไพรของอาณาจักร เรื่องนั้นอูหมิงคาดเดาไว้ก่อนแล้ว แต่เพราะไฟสงครามเพิ่งก่อตัวทำให้อูหมิงไม่คิดว่าพวกมันจะลงมือก่อนแล้ว แถมกำลังของกลุ่มนักล่าอสูรยังน้อยมาก เมื่อเทียบกับกองทัพของอาณาจักรฮัว อย่างกองทัพก่อนหน้านี้พวกมันคงสามารถทำลายเมือง108อสูรได้ทันทีด้วยกำลังคนระดับเทียนเซียนขั้นที่14คน บ้าเอ้ย อูหมิงทุบกำแพงที่โดนเผาจนไม่เหลือซากพลางกัดฟันแน่น ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพียงไม่กี่วันเมือง108อสูรจะเหลือสภาพเช่นนี้ สภาพที่เหมือนกับภาพที่ไป๋จูเหวินมองเห็นผ่านดวงตาสีเงินไม่มีผิดตอนที่216เชื่อใจ องค์ชาย หัวหน้าองครักษ์เดินเข้ามาหาอูหมิงด้วยท่าทีกังวล คราวก่อนมันก็เคยพบไป๋จูเหวินในวัง ทำให้พอทราบว่าเมือง108อสูรมีความหมายกับองค์ชายแค่ไหน ใจเย็นก่อยขอรับองค์ชายที่นี่ไม่มีศพเลยแม้แต่ศพเดียว ได้ยินที่หัวหน้าองครักษ์พูด อู่หมิงก็พลันเบิกตากว้างและมองไปรอบๆตามที่มันได้ยินทันที เป็นอย่างที่หัวหน้าองครักษ์ว่าจริงๆภายในเมืองแม้จะพังย่อยยับแต่กลับไม่มีศพเลยแม้แต่ศพเดียว หรือคนของกลุ่มนักล่าอสูรจะหนีไปก่อนที่พวกคนของอาณาจักรฮัวจะบุกเข้ามากัน ฉึกอยู่ๆที่ข้างตัวอู่หมิงก็มีหนามสีเขียวแทงขึ้นมาจากพื้นดิน ทำเอาเหล่าองครักษ์และเหล่าเชื้อพระวงศ์เตรียมต่อสู้ในทันที หลินหลิน อู่หมิงขมวดคิ้วพลางมองหนามสีเขียวที่แทงขึ้นมาจากพื้นดิน หลังจากหนามแรกแทงออกมาแล้วหนามที่สอง สามและสี่ก็แทงออกมาเช่นกันก่อนที่พวกมันจะตะกุยดินรอบๆให้หาไปจนร่างของหลินหลินปรากฏขึ้นมาบนผืนดิน 5ถึงสักที หลินหลินว่าพลางเปลี่ยนร่างเป็นเด็กสาวน่ารักน่าชังเช่นเดิม แม้ร่างของนางจะเต็มไปด้วยดินก็ตาม ตูม ที่ด้านข้างของหลุมที่หลินหลินสร้างขึ้นปรากฏมังกรดินตัวหนึ่งผุดขึ้นมาจากผืนดินราวกับพวกมันเพิ่งจำศีลกันมาไม่มีผิด ตูม ราวกับนัดกันมาเหล่ามังกรดินที่ไป๋จูเหวินเคยนำมาเป็นแปลงเพาะปลูกต่างพากันขุดดินขึ้นมายืนบนพื้นอย่างพร้อมเพรียง ทำเอาเหล่าองครักษ์ได้แต่ยืนงงว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ใต้ดินมาตั้งนานออกมาแล้วมันแสบตาเหมือนกันนะ อาวุโสเจ็ดว่าพลางบิดขี้เกียจไปมาคนที่มีความสุขที่สุดกับการหลบภัยใต้ดินคงเป็นนางนี่ละ ใครจะไปคิดแล้วว่าเจ้าหนูนั่นจะทำในอนาคตแม่นขนาดนี้ ห่วงหลงว่าพลางหัวเราะออกมาทันทีที่ไป๋จูเหวินทราบว่ามีกองกำลังบุกเข้ามาโจมตีเมือง108อสูร มันก็เสนอความคิดให้พวกมันหลบหนี แต่พวกมันกลับโดนล้อมเอาไว้ทุกทาง พวกมันเลยตัดสินใจใช้มังกรดินที่จับมาก่อนหน้านี้และหลินหลินที่ชำนาญการขุดอยู่แล้วช่วยกันสร้างหลุมหลบภัยที่ลึกจนพลังวิญญาณของอีกฝ่ายยังไม่สามารถตรวจสอบได้ สุดท้ายพวกมันเลยได้แต่ทำลายเมืองเปล่าๆเท่านั้น พวกเจ้า อู่หมิงมองเหล่านักล่าอสูรที่พากันเดินออกมาจากหลุมหลบภัยขนาดยักษ์ด้วยความตกตะลึงปนโล่งใจ ไม่ต้องห่วงหรอกพวกเราไม่ได้ตายกันง่ายๆแบบนั้นหรอก ไป๋จูเหวินยิ้มพลางเดินมาทางอู่หมิง เพราะมันมีดวงตาของอสูรแมงมุมทำให้มันเห็นภาพตอนที่อู่หมิงเดินเข้ามาในเมืองอย่างชัดเจน ท่าทางที่มันเจ็บใจเมื่อรู้ว่าเมือง108อสูรพังไม่เหลือชิ้นดีนั้นทำให้ไป๋จูเหวินดีใจอยู่ไม่น้อย เพราะหากมันเป็นอะไรไปจริงๆก็ยังมีสหายผู้นี้คอยเห็นอกเห็นใจแน่นอน พวกเจ้านี่หาทางรอดได้สมกับเป็นนักล่าอสูรจริงๆ อู่หมิงหัวเราะพลางถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก จะว่าไปนี่เป็นวันแรกเลยกระมังที่มันไม่ได้รู้สึกสิ้นหวังเลย จะเข้าใจผิดก็ไม่แปลกหรอกอสูรปักเป้าของพี่ไปถล่มเมืองเสียพังยับเยินเลย เมยอหลินว่าพลางส่ายหน้าไปมาเพราะพวกนางโดนล้มเอาไว้ทุกด้าน พวกนางเลยล่อให้พวกมันเข้ามาในเมืองแล้วให้อสูรปักเป้าถล่มเสียทีเดียว ตอนที่ถล่มนั้นเล่นเอาหลุมหลบภัยแทบโดนทับ โชคดีที่ให้หลินหลินสร้างกำแพงหินขึ้นมาในหลุมหลบภัยก่อนไม่อย่างนั้นคงโดนแรงสั่นสะเทือนจากอสูรปักเป้าถล่มหลุมหลบภัยแน่ แต่แบบนี้พวกเราก็ไม่มีที่อยู่ไปสักพัก ไม่ทราบว่าพวกเราจะขอไปพักที่เขตเมืองหลวงได้หรือไม่ หวงหลงถามพลางมองไปทางอูหมิง ได้สิ อูหมิงตอบพลางพยักหน้าช้าๆนั่นทำให้ขบวนรถขององค์จักรพรรดิมีเหล่าอสูรเพิ่มขึ้นมาอีกหลายพันหลายหมื่นตัว แน่นอนว่าองค์จักรพรรดิเองก็เห็นด้วยที่จะให้กลุ่มนักล่าอสูรใช้พื้นที่รอบๆเมืองหลวงในการตั้งรกรากชั่วคราวไปก่อน เกิดอะไรขึ้นกับซูหลานงั้นเหรอ ไป๋จูเหวินถามพลางมองไปทางซูหลานที่นั่งหลบอยู่มุมหนึ่งของรถม้า ตั้งแต่ไป๋จูเหวินขึ้นมาก็เห็นท่าที่นางผิดปกติมาแต่แรกแล้ว เรื่องมัน อูหมิงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ไป๋จูเหวินฟัง ทำให้แม้แต่ไป๋จูเหวินเองยังแปลกใจที่ซูหลานแทงชูเฟิง โดยอูหมิงคาดว่าซูหลานอาจจะโดนสะกดจิตก็เป็นได้ ไม่หรอก ไป๋จูเหวินส่ายหน้าแม้จะเป็นท่านน้าจิ้งจอกแต่การสะกดจิตก็เป็นเรื่องยากโลกนี้ไม่มีมนต์คาถาที่ทำให้คนทำตามสิ่งที่ตนอยากให้ทำได้หรอก วูบ ไป๋จูเหวินเปลี่ยนดวงตาตัวเองเป็นสีม่วงพลางเพ่งมองไปรอบๆร่างของซูหลาน ตอนที่นางโดนลักพาตัวไปนางต้องโดนทำอะไรบางอย่างมาแน่นอน และหากเป็นสิ่งที่ไป๋จูเหวินคิดเอาไว้ มันก็สามารถรักษาได้ จริงๆด้วย ไป๋จูเหวินว่าพลางเดินเข้าไปหาซูหลาน หมับ ไป๋จูเหวินจับไปที่ข้อมือของซูหลานพลางดึงมือของนางออกมา ทำให้ซูหลานที่เอาแต่เหม่อลอยอยู่สะดุ้งโหยงทันที แต่เมื่อเห็นว่าคนที่จับมือนางอยู่คือไป๋จูเหวินแถมพ่อแม่รวมทั้งพี่น้องของนางไม่มีท่าทีห้ามเขาแม้แต่คนเดียว นางเลยได้แต่มองว่าไป๋จูเหวินจะทำอะไรกันแน่ วูบ ซูหลานสัมผัสได้ว่าพลังของไป๋จูเหวินไหลเข้ามาในแขนของนาง ก่อนที่จะรู้สึกว่าที่แขนของนางนั้นมีบางอย่างกำลังขยับอยู่ สู้ อยู่ๆที่แขนของซูหลานก็ปรากฏร่างยาวๆราวกับเป็นร่างของหนอนชนิดหนึ่งแทงออกมาจากภายในแขน ภาพสยดสยองตรงหน้าทำเอาเหล่าเชื้อพระวงศ์ตะลึงกันไปหมด แม้แต่อูหมิงเองยังไม่ทราบว่ามันคืออะไร มันคือปรสิตชักใย ไป๋จูเหวินว่าพลางดึงร่างของมันออกมาจากแขนทั้งสองข้างของซูหลาน ตัวหนอนเป็นสีเขียวเข้มมีลายสีเขียวอ่อนเป็นเส้นๆราวกับเส้นเลือด โดยที่หัวของมันจะมีหนวดยาวเส้นหนึ่งดูแล้วน่าขนลุกไม่น้อย เจ้าพวกนี้มักจะเข้าไปอาศัยร่างของอสูรกินพืชเพื่อบังคับให้มันล่าเหยื่อ ที่ซูหลานแทงมีดออกไปน่าจะเพราะเจ้านี่มากกว่า ไป๋จูเหวินนำขวดแก้วออกมาขวดหนึ่งเพื่อเก็บเจ้าปรสิตทั้งสองตัวเอาไว้แม้จะรูปร่างเล็กและเหมือนแมลง แต่พวกมันเป็นอสูรระดับทองนั่นก็คือพวกมันมีความสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ในระดับหนึ่ง การที่มันบังคับร่างของซูหลานให้แทงชูเฟิงนั้นน่าจะเพราะพวกมันได้รับคำสั่งมาจากคนที่ลักพาตัวซูหลานนั่นเอง อสูรช่างลึกลับจริงๆแม้แต่ปรสิตเช่นนี้ก็มีด้วย องค์จักรพรรดิยังมีท่าทีตื่นตกใจไม่หาย ของพวกนี้น่าขนลุกจริงๆต้องเป็นคนเช่นไรถึงจะศึกษาและฝึกฝนอสูรประเภทนี้จนเชี่ยวชาญ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่าคนที่แทงไม่ใช่ซูหลาน แต่เป็นเจ้าอสูรนี้ต่างหากสินะ หมิงว่าพลางทำสีหน้าครุ่นคิดเช่นนั้นมันก็พอจะอธิบายให้อาณาจักรชูเข้าใจได้โดยการนำปรสิตชักใยไปให้พวกมันได้เห็น แต่ตอนนี้อารมณ์ของคนในอาณาจักรชูคงยังร้อนระอุอยู่เป็นแน่ ได้ยินไหมซูหลานคนที่ทำคือคนของอาณาจักรฮัวต่างหาก พระมเหสีได้ยินเรื่องก็พลันเข้าไปหาซูหลานทันที ตั้งแต่นางโดนเจ้าปรสิตนั่นควบคุม นางก็หลบหน้าทุกคนไม่ยอมพูดคุยกับใครเลย ทำให้มารดาของนางเป็นห่วงมาก เจ้าค่ะ ซูหลานพูดพลางพยักหน้าเบาๆ แม้เรื่องที่นางแทงชูเฟิงจะไม่หายไป แต่อย่างน้อยนางก็วางใจตัวเองได้แล้วว่านางจะไม่แทงใครโดยไม่รู้ตัวอีก ถึงจะไม่มากแต่นางก็เบาใจลงในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นขบวนรถขององค์จักรพรรดิก็กลับมาถึงเมืองหลวง โดยระหว่างทางพวกมันได้รับคนของสมาคมแพทย์กลับมาที่ด้วยเพื่อเริ่มผลิตยาสำหรับใช้ในสงคราม แน่นอนว่าเพราะเข้าสู่สภาวะสงครามแล้วองค์จักรพรรดิที่เพิ่งกลับมาเลยเข้าท้องพระโรงเพื่อหารือประชุมกับเหล่าขุนนางในทันที ที่ชายแดนทางเหนือแม่ทัพออูชิงหลางสามารถต้านพวกอาราจักรซุยเอาไว้ได้แล้วขอรับ อาราจักรเล็กๆนั่นต้องใช้เวลามากที่เดียวในการตีฝ่าเข้ามา ขุนนางคนหนึ่งรายงานพลางยื่นจดหมายจากชายแดนระหว่างอาณาจักรอูและอาณาจักรซุยมาให้ ตอนแรกอูหมิงและองค์จักรพรรดิตกใจมากที่ทั้งสามอาณาจักรนั่นคือหัวจงและซูยอร่วมกันโจมตีอาณาจักรของพวกมันตอนที่พวกมันเดินทางไปอาณาจักรซู แต่หลังจากขุนนางน้อยใหญ่รายงานสถานการณ์ อูหมิงที่ฟังอยู่ข้างๆองค์จักรพรรดิก็โล่งใจขึ้นมาก แม้จะรับศึกหนักจากสามอาณาจักรแต่ยอดคนของอาณาจักรอูก็น่าเชื่อถือได้จริงๆ พวกมันสามารถรวมคนและออกไปต้านทัพทันทีที่พวกอาณาจักรอื่นบุกเข้ามา แม้จะเสียเมืองหน้าด่านไปบ้างแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด อูหมิง องค์จักรพรรดิพูดพลางเอนหลังพิงบัลลังก์อย่างเหนื่อยอ่อน ขอรับเสด็จพ่อ อูหมิงรับคำพลางมองไปทางพระองค์ เจ้าคิดว่าคนของอาณาจักรเราเป็นเช่นไร ได้ยินคำถามจากบิดา อูหมิงก็มองกองรายงานที่อยู่ตรงหน้าโต๊ะของบิดาอย่างภูมิใจ อาณาจักรเราเป็นอาณาจักรที่โชคดีมากขอรับที่มียอดคนเหล่านี้คอยช่วยเหลือ อูหมิงตอบเสียงเรียบ แต่ก็ทำให้เหล่าขุนนางรอบๆแอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างช่วยไม่ได้ ข้าอยากให้เจ้าเชื่อใจพวกมันแม้พวกมันจะชอบขัดแย้งกันเองแบ่งพรรคแบ่งพวกแต่ยามที่ศึกเข้าบ้านพวกมันจะร่วมกันหันคมดาบเข้าหาศัตรู เมื่อนั้นพลังของพวกมันคือสิ่งที่พวกเราต้องการ องค์จักรพรรดิว่าพลางถอนหายใจออกมา น่าเสียดายที่พวกมันมีผู้นำที่ไม่เอาไหนอย่างข้า ได้ยินเช่นนั้นเหล่าขุนนางต่างก็สะดุ้งโหยง พวกมันพยายามปลอบใจองค์จักรพรรดิแต่ดูเหมือนองค์จักรพรรดิไม่ได้กำลังตัดพ้ออย่างที่พวกมันคิด อูหมิงพ่อเชื่อว่าเจ้าจะเป็นผู้นำในยามสงครามได้ดีกว่าพ่อ ได้ยินเช่นนั้นทั้งอูหมิงทั้งเหล่าขุนนางต่างก็ทราบทันทีว่าพระองค์หมายถึงสิ่งใด มาเถอะเจ้ามานั่งตรงนี้มาช่วยดูให้หน่อยว่าเราควรทำเช่นไรต่อ องค์จักรพรรดิลุกขึ้นยืนพลางปล่อยให้บัลลังก์ว่างลงท่ามกลางสายตาของเหล่าขุนนาง ยามนี้สายตาของพวกมันต่างมองไปที่อูหมิงเป็นตาเดียว ขอรับ อูหมิงรับคำพลางลุกขึ้นช้าๆตัวมันเตรียมตัวมาแล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถทำได้ดีหรือไม่แต่ในสภาวะสงครามเช่นนี้คนรักสงบอย่างเสด็จพ่อไม่อาจคิดแผนรับมือได้ การยกตำแหน่งงอให้มันถือเป็นเรื่องที่สมควรแล้ว ตุบแม้จะเป็นการนั่งเก้าอี้ธรรมดาธรรมดาแต่เก้าอี้ที่ว่ากลับเป็นบัลลังก์ของจักรพรรดิทำให้มันต่างจากการนั่งเก้าอี้ปกติมาก ข้อพระองค์ทรงกระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เหล่าขุนนางเห็นเช่นนั้นก็พากันคุกเข่าอวยพรแก่อูหมิงอย่างรู้งาน ยามนี้แม้จะไม่เป็นทางการตำแอหนางองค์จักรพรรดิได้เปลี่ยนไปแล้ว